แม่แม่ข้าวเหนียว
ก็นี่เป็นบรรยากาศงานวันเกิดของแม่นะครับ
อร่อยอ่ะมีเขาเกือบตายแล้ว
ทุกคนก็กินกันอย่างเต็ดอร่อย
อีกหน่อยอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ไหม
แม่เวียนหัว
หน่อยเอาหมูทอดเกลือให้หลานดิ
ไม่เป็นไรอ่ะ
วันนี้แม่ก็สลบไปเลย
จริงอ่ะ เป็นเหมือนเดิมเลย
แล้วแม่ก็ตื่นขึ้นมาแล้วแม่ก็เล่าว่าแม่ไปเป็นลมท้องฟ้า มันแสงว่างไง
เห็นไหมมันชอบแต่งเรื่องไปทั่วเห็นไหม
แม่นี่ไม่ใช่ไข่เหรอ
เออ
แม่เอาไข่ออกอ่ะ
ไข่ลูก
แม่เหมือนไม่ใช่ไข่
ปลาลงนี่เลยค่ะ กินมามา
กินจะถามเฉย
เอาเลือดไหมเลือด
ไม่
จริงๆมันไม่ใช่ไข่หรอก ลูกกระเดือก
เอาแม่ชูมือหน่อยแม่
แก้วน้ำแม่ไม่เห็นมีเลย
เอาเนมเอาพี่ดาวแก้วน้ำแม่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เลือด เลือดเหลือแก้วเหลือ
นี่เจ้าของวันเกิดครับนี่เจ้าของวันเกิด
แม่เอาข้าวบอกหน่อยข้าวหน่อยไหม
ไม่ชอบเล็ก
เอาวินนี่ชูมือให้กล้องเร็ว
เล็กลูกแม่เอาข้าวหน่อยไหม หน่อยเดียว
เร็วสองมือเร็ว
ชูมือหน่อยชูมือหน่อย
เล็กเดี๋ยวม้าไปเองนะไปเองใจเย็นใจเย็น
เอาชูมือเร็วสองมือเอ้ย
น้องเนมข้าวหน่อยนิดนึงไหมลูกอ่ะมา
ตูตาย
เอาไปแล้วค่ะ
นิดนึงไหมคะ
ไม่ค่ะ